สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับเกม Arise Crossover นะครับ จริงๆ ตอนนี้เนี่ยเกมเนี่ยคนเล่นน้อยลงแบบน้อยลงยังเห็นได้ชัดเลยนะครับผมแต่เกมยังคงอัปเดตเรื่อยๆนะครับ อาทิตย์หนึ่งอัพ2รอบ บางทีก็อาทิตย์หนึ่งรอบหนึ่งบางทีก็เว้นอาทิตย์หนึ่งแต่ยังอัปเดตเรื่อยๆนะครับถามว่าคนไทยยังมีเล่นไหมสำหรับผมเนี่ยยังมีนะ เนี่ยอย่างน้อยก็ยังมี 78 คนใน clan ผมนะครับใครอยากเข้า clan ผมนะครับผมขอ 100 OC นะครับคอมเมนต์ไว้ได้เลย หรือจะทักส่วนตัวมาได้ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook หรือ Discord นะครับขอ 100 OC เท่านั้นนะครับทักมาได้เลยนะครับยังมีคนเล่นอยู่นะเนี่ยเห็นไหมเขาก็ยัง donate กันอยู่ครับบางคนก็ donate เป็นแบบ NO แล้ว นะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะมาสรุปไม่ใช่สรุปเดี๋ยวคลิปนี้จะมาสปอยอัปเดตใหม่นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปหาฉายาลับด้วยนะครับนี่ครับฉายาลับนะครับก็คือต้องทำอีเวนต์ summer ให้หมดนะก็จะไปดูครับฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์และกด Subscribe คลิปนี้ผมหน่อยละกันนะครับ ขอแนะนำ bew pakorn shop ถ้าคุณอยากเทพในเกม Arise Crossover มีทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการตี Snow Monarch หรือการทำคอน rank SS มีครบจบในที่เดียว ugphone ไม่ว่าคุณจะเปิดไว้ไปตกปลา ไปตีกอล์ฟหรือจะออกไปเล่นเกมอื่น ก็สามารถทำได้ง่ายๆ กลับเข้ามาเกมของเราก็ยังคง AFK แบบ cool ๆยังใส่โค้ด ZRG ZRG เอาไปเป็นส่วนลดหรือเพิ่มเวลาได้ฟรี เริ่มจากการสปอยอัปเดตหรือ sneak peek ก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพมานะครับนี่ครับ ทุกคนว่าอันนี้คือด่านของเรื่องอะไรครับ ลองเดากันเล่นๆ ผมให้เวลาเดา 5 วิ 5 4 3 2 1 ถ้ารูปนี้ยังดูไม่เข้าใจนะ หรือว่ายังดูแบบ map อะไรว่าด่านอะไรเนี่ยครับดูรูปนี้ต่อครับอ่ะ คุ้นไหมครับ เริ่มคุ้นหรือยังครับ เหมือนตอนในภาคแรก นะครับ ใช่ครับ ถ้าทุกคนเดาถูกก็ใช่ครับ ตามนั้นเลยครับ ถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ว่ามันคือเรื่องนี้ครับ ดาบพิฆาตอสูรนะครับผมก็ตัวละครที่เราได้เห็นกันในรูปนี้นะผมจะขึ้นให้ดูนะครับ ก็จะเป็น 1 ทันจิโร่นะครับ2นะครับก็จะมีกิยูกับเซนิสึนะครับ3ก็จะเป็นเรนโงคุนะครับ แล้วก็เป็นอิโนสุเกะนะครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ทั้งหมดก็มี 5 ตัว นะครับบอสก็น่าจะเป็นมูซันแหละบอสอ่ะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับอัปเดตที่จะมาในวันเสาร์นี้นะวันเสาร์นี้อัปเดต 4:30 นะครับผมตอนแรกผมว่าจะไลฟ์แต่ว่ามันดึกเกินไปนะครับน่าจะอยู่ไม่ไหว นะแต่ถ้าทุกคนกดไลค์คลิปนี้นะครับถึง 300 ไลค์นะครับก่อนอัปเดตก็อาจจะไลฟ์สดอยู่ถึงก็ได้นะ อ่ะต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาฉายาลับกันนะครับ จริงๆไอ้ฉายาลับเนี่ยมันออกมาเป็นอาทิตย์แล้วครับแต่ว่าผมยังไม่ได้ทำนะครับฉายาลับก็จะเป็นอันนี้ครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับมันจะเขียนว่า Summer Monarch นะครับบวก Shadow Level 22 นะครับอาวุธ 40 damage เงาอีก 15 นะครับแล้วก็จะมี rank up ด้วยนะ แต่ว่าในรูปนี้มันไม่เห็นนะครับคือมันบวกเยอะมากๆครับของมันต้องมีอ่ะเอาง่ายคือของมันต้องมีนะครับวิธีการได้นะครับ เดี๋ยวเอาภาพลงก่อนนะครับก็คือต้องทำอีเวนต์ summer ให้หมดนะครับผมถามว่ายากไหมไม่ยากครับ ง่ายๆครับ เดี๋ยวเริ่มจากอันแรกเลยนะครับ อันแรกนะครับคือนี่ครับ ต้องซื้อสัตว์ขี่ครับให้หมดนะครับ6อย่างนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรยากครับก็กดซื้อเลยครับเนี่ยกดซื้อได้เลยนะครับ ชิวๆนะครับ ต่อไปนะผมก็ต้องหาดาบเนี่ยครับ ดาบไอติมนะครับ หาดาบไอติมจากการตีบอสอีกีสนะครับ แล้วก็ relic นะครับ relic ก็จะประกอบไปด้วยแว่นตานะครับ แว่นตาแล้วก็หอยนะครับ แว่นตากับหอยเนี่ยสามารถหาได้จาก Infinity Desert ตรงนี้เลยนะครับ แต่เอาจริงผมว่าหลายๆคนน่าจะมีได้แหละนะครับ เดี๋ยวขอไปเร็วเลยนั่นนะครับ แล้วก็ relic อีก 3 อย่างนะครับผมประกอบไปด้วยนี่ครับ surfboard ปูนะครับ แล้วก็เมลอนตรงนี้นะครับ3อย่างนี้3อย่างนี้นะครับ สามารถหาได้จากดันอีกริสนะครับ แล้วก็ dungeon ของเบลุนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูว่าเล่นตรงไหนนะเนี่ยครับ จะอยู่ในนี้เลยนะครับอ้าวไม่ใช่ผิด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 มาที่ craft ก่อน อยู่ในนี่ครับบอสตัวนี้แล้วก็บอสตัวนี้นะครับ ก็แลกไปเลยครับแลกอันนี้ไปสัก10เหรียญแล้วก็แลกไปรู้ไปสัก10เหรียญนะครับผมเล่นแป๊บเดียวก็ได้ครบแล้วนะมันก็ไม่ได้ drop ยากนะครับ ต่อไปก็ skin นะครับ เราต้อง craft skin ตรงนี้ให้หมดนะครับ ซึ่งผมยังไม่ได้ craft สักอันเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมา craft ให้ดูทุกอันเลยนะครับ แต่ว่ามันก็นะ ใช้ของเยอะเนี่ย Legendary Core ผมไม่มีอะดิสวยแล้ว ต้อง craft ให้หมดเหมือนผมจะมีก้ามปูแล้วนะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามี skin อะไรแล้วบ้าง skin เหมือนน่าจะยังไม่มีเลยครับ ใช่ครับ ไม่มีเลย skin ต้อง craft เลย แต่ถ้าเป็นอาวุธเนี่ยเหมือนจะมีก้ามปูแล้ว นี่ใช่มีก้ามปูแล้ว โอเค งั้นเดี๋ยว craft อาวุธอีกอย่างนึงไปก่อนนะครับ Summer Trident นะครับ เดี๋ยว craft เลย อ่ะ เรียบร้อยครับ ได้มาแล้ว Summer Trident ดูซิเป็นยังไง นี่ครับ เป็นเหมือนกับเป็นเสียมไหมอ่ะ แล้วก็อันนี้ craft ได้ไหม ได้ครับ ใช้ตั๋ว100แต่ตั๋วผมหมดแล้ว โอ้โห ใช้ตั๋ว350ใช้ตั๋ว200โอ้โห เดี๋ยว มันใช้ของเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ผมนึกว่ามันใช้แค่นิดเดียว โอ้โห ใช้เยอะมากครับ ใช้เยอะมาก ตั๋วก็หมด โอเค เดี๋ยวฟาร์มตั๋วก่อน นอกจาก ticket นะครับ หรือตั๋วที่ผมต้องหาในการ craft skin แล้วนะครับ ผมยังต้องไปหา skin ดาบนะครับใน AFK อีกนะ ตอนแรกผมนึกว่าใน skin ดาบใน AFK เนี่ยผมมีแล้วนะ ก็เลยว่าจะฟาร์มแต่ ticket แต่ผมมาเช็คดูนะครับ ยังไม่มีนะครับ ยังไม่มีครับ คือไอ้พวกนี้เนี่ย ไอ้พวกตั๋วอะไรพวกนี้เนี่ย มันยังพอฟาร์มหาได้นะครับ แต่อันนั้นอ่ะ มันต้องใช้ดวงอย่างเดียวเลยนะครับ ต้องมีอันนั้นด้วยอ่ะ มันชื่อว่าอะไร Sunshade อะไรสักอย่างนะครับใน AFK ครับ ซึ่ง คลิปนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ก็ได้นะ ผมอาจจะ AFK 2-3 ชั่วโมง 2-3 วันอาจจะไม่ drop เลยก็เป็นได้ นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้สอนวิธีการหาก็พอนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพยายามเล่นพยายามหาให้ได้ฉายาเนี้ยก่อนอัปเดต นะครับผมแล้วก็หลังจากที่เราได้ดาบ Sunshade มาแล้วนะ เป็น skin ดาบใน AFK เนี่ย โอเค เดี๋ยวพาไปดูกันก่อนว่ามันเป็นยังไงนะครับ นี่ครับเข้ามาที่ AFK แล้วนะครับ ทางขวาล่างนะครับ เดี๋ยวผมเอา capture ออกก่อน เอาการจับภาพออกโอเค นี่ครับเป็น Sunshade Repair Skin นะครับ ต้องมีดาบร่มมันนี้ด้วยนะ เออ ซึ่งผมนึกว่าผมมีแล้วนะครับ แต่ว่าผมยังไม่มีนะครับ ก็ต้อง AFK กันยาวๆเลย นะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับที่ทุกคนต้องทำนะ ถ้าทุกคนมีของตามที่ผมบอกครบแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น skin relic 5 อย่างนะครับผมประกอบไปด้วยแว่นหอย แล้วก็ surfboard แล้วก็ก้ามปูนะครับ แล้วก็เมลอนนะครับ หรือแตงโมนะครับ วิธีการหาสอนไปแล้วนะครับ กลับไปดูคลิปตอนเริ่มต้นได้เลย นะครับ แล้วก็ skin ทั้งหมดนะครับผมที่ซื้อมานะครับ แล้วก็ skin ดาบที่ผมได้บอกไปนะครับผมดาบแตงโมนี้ด้วย เอ้ย ดาบไอติมนี้ด้วยนะครับจากนั้นนะครับผมมาที่ Infinity Desert นะครับ เล่นนะครับ Infinity Desert นะครับให้ได้ 85 wave นะครับผมแนะนำว่าอันนี้เนี่ยให้เล่นกับเพื่อนนะครับหรือถ้าใครไม่มีเพื่อนนะครับ สามารถเข้าดิสของผมมาได้นะครับ ผมก็จะมีคนเล่นเกมนี้อยู่จำนวนหนึ่ง นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะต้องขอตัวไป AFK เอา skin ก่อนนะครับ แล้วก็ AFK skin เนี่ยมันได้ตั๋วด้วยนะครับ น่าจะ AFK ทันก่อนอัปเดตนะครับ แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยพี่ครับผมอยากเล่นเกมนี้นะ แต่ว่าผมไม่มีเวลาฟาร์มเลยครับ เดี๋ยวจะมาสอนใช้งานนะครับผมแอป ugphone นะครับผมสามารถ AFK ได้ทั้งวันทั้งคืนนะ AFK เกมนี้ไม่หลุดเลยนะครับสามารถอยู่ในห้อง AFK ได้ 7 วัน 14 วัน 30 วันเดือนหนึ่งหรือจะอยู่เป็นปีเลยก็ได้นะครับ ไม่หลุดเลยนะครับ ถ้าเกมมันไม่อัปเดต นะครับผมอันดับแรกนะครับผมก็ดูในคำอธิบายนะครับ จะมีคำว่าugphone นะครับ สามารถกดได้เลย นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวตัดไปเลย เข้ามาที่ ugphone นะครับของทุกคนเนี่ยถ้า จะเป็นหน้านี้นะ ถ้าเกิดว่าทุกคนซื้อแล้วนะถ้ายังไม่ได้ซื้อนะครับ มันจะไม่มีอะไรเลยมันจะโล่งๆนะครับ กดซื้อทางขวาล่างนะครับเนี่ยครับ แล้วก็จะมีเนี่ยครับ UVP GVP KVP MVP และ SVP นะครับ ถ้าจะ AFK แค่ ในห้อง AFK นะครับ แนะนำเป็น GVP ก็พอแล้วนะแต่ถ้าจะไปตีข้างนอกด้วยแนะนำเป็น KVP ขึ้นไปนะครับ หรือ MVP เลยก็ได้ นะครับ แต่คลิปนี้จะแนะนำเป็น GVP นะครับ แล้วก็ดูเลยว่าต้องการแบบกี่วันนะ ตอนนี้ก็มันลดราคาอยู่นะ ถ้าใส่โค้ดของผมนะครับ ZRG ZRG ก็จะได้ส่วนลดเพิ่มอีกนะครับ พอกดอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้จอมาเป็นแบบนี้นะแต่จอผมเนี่ยเป็นแบบ MVP นะครับ พอได้มาแล้วนะครับ กดเข้าไปเลยครับ แบบนี้ นะครับ จะได้จอมาเป็นแบบนี้นะครับ ผมกดมาที่ Game Center ครับ ตรงนี้ แล้วก็พิมพ์ครับ Roblox นะครับ ตรงนี้นะครับ ใครที่ไม่อยากโหลด Roblox ตรงนี้นะครับ สามารถมาโหลดในนี้ได้นะครับ Google Play นะครับ ตัวใน Google Play เนี่ยจะเป็นทางการกว่านะ แต่ว่าในนี้เนี่ยได้เช่นเดียวกัน นะครับเดี๋ยวผมโหลดจากในนี้แหละ นะโหลดเลย แล้วก็รอสักครู่นะครับ มันจะให้กดติดตั้งนะ ติดตั้งแล้ว เนี่ยกดเลย แล้วก็รอสักครู่ครับมันจะเสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้ Roblox มานะครับ ต่อไปนะครับ Tool Center นะครับ เนี่ยพิมพ์แล้ว Auto Click ครับ เนี่ยตัวนี้ครับ ตัวไหนก็ได้นะจริงๆ แต่ผมชอบตัวนี้นะครับ กดดาวน์โหลดมาเลยเหมือนเดิมครับ กดติดตั้ง install เรียบร้อยครับ ออกมาหน้าแรกครับ แล้วก็เข้าที่ Auto Clicker ครับ แล้วก็ทำตามที่มันบอกเลยนะ แบบนี้ครับ แล้วก็กดเบิกขึ้นมาหนึ่งอัน แบบนี้ แล้วก็เข้า Roblox เลยครับ เจอในเกมเลยแล้วกันเนาะ ตอนนี้ก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับ เสียงเกมอาจจะดังนะ ก็กดมา setting นับหลีอ่อนหลีอ่อน เสียงมันดังเหลือเกิน เอาแค่นี้พอ เอาแค่นี้พอครับ มันจะได้ไม่ดังนะ โอเค ประมาณนี้นะครับ เข้ามาแล้วนะครับผม จากนั้นนะครับ ก็ นี่ครับ ขวาบนนับเมนูครับ เลื่อนลงมาล่างสุดครับ กด AFK Reward ได้เลยนะครับ หรือตรงนี้นะครับ เราสามารถไป AFK ฟาร์มที่เกาะจูจุสุไคเซนได้นะครับ ก่อนที่ดาบพิฆาตอสูรจะมานะครับ ก็เดี๋ยวรอบนี้ผมจะ AFK เป็นในนี้นะครับ AFK Reward นะครับ ในห้อง AFK นะครับ ไป ลองดูนี่ครับ เข้ามาห้องนี้แล้วนะครับ จากนั้นก็กดนี่เลยครับ กดเล่นเลยครับ ปล่อยเลยครับ AFK ทั้งวันทั้งคืนได้เลยนะครับ ก็จะมีโอกาสได้ของทุกอย่างนะครับ ก็ดีครับ มีพวก Legendary คอ มีคอครบเลยนะครับสำหรับการฟาร์มนะครับ จริงๆยืนในห้องนี้สักอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะทำได้แล้วแหละนะครับ ได้ของได้ skin อะไรครบหมดแล้วนะครับโอเคผมก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ใครที่ติดปัญหาตรงไหนสามารถคอมเมนต์บอกได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ เดี๋ยววันเสาร์นะครับ ตอน 4:30 เจอกันในอัปเดตนะครับ ก็สวัสดีครับผม เย่ฝากกดไลค์ด้วย